สวัสดีจ้า มื้อนี้มันกะสิมาเก็บบักเขือเด้อ ใส่ละบักเขือ บักเขือกะหมากใหญ่ โอ๊ย มันบ่เห็น บักเขือก็หมากใหญ่อยู่เดะ นี่ โอ๊ย เดี๋ยวถอดถุงมือแป๊บ มันเก็บบ่ถนัดแหม มันก็เลยแบบต้องถอดถุงมือเบิ่งแหน่ นะจ้า ใหญ่แหน่ น้อยแหน่ นั่นน่ะ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าชุดนี้น่าสิใหญ่สุดแล้วตั้งแต่เคยเก็บบักเขือมา เดี๋ยวก็ได้ไปเฮ็ดงานแล้วจ้า ก็สิบ่ค่อยได้มาเฮ็ดสวนละ แต่ตอนนี้มันคือบ่ออก <laughs> บ่ใหญ่ปานใด เบิ่งก่อน ปวดแอวปวดแอวเด้อ เก็บบักเขือ ญ้อนมันต้องก้มเนาะ แม่ก็เก็บสลัดแก้วเด้อจ้ะ เพิ่นมาสั่งไว้ อื้อ ตี ตกใจ โล โลละเท่าใดอะบักเขือตอนนี้ ขายส่งโลละสามสิบห้าบาทจ้ะ ก็โอเคอยู่เดะ คันแบบได้บักเขือหน่วยใหญ่ใหญ่เนาะ มันก็นิดเดียวมันก็ได้พอโลแล้ว โอ๊ย มันคือเฮ็ด มันคือบ่ออกง่ายง่ายอะ แต่กี้คือเฮ็ดออกง่ายอยู่ หรือว่าแบบแต่กี้เก็บ อั่น ตั้งแต่หมากน้อยน้อยมันเลยแบบเฮ็ดง่าย นี่จ้ะ บักเขือแถวยาว แถวยาวเลย มื้อนี้ไคอยู่ บ่แดด บ่แดดปานใด บรรยากาศดีเลยมื้อนี้ อันนี้ก็หน่วยน้อยโพด นี่ อันนี้มันแบบมันแมงเจาะ แต่ว่ามันบ่ได้เจาะเข้าไปข้างในเดะ มันเจาะแค่แบบนอกนอกซื่อซื่อมันก็กินได้คือกัน มันก็สิได้แบบงามแหน่บ่งามแหน่ล่ะจ้ะ แต่ว่าส่วนมากก็สิคัด คัดหน่วยงามงามให้ แต่อันนี้รู้สึกว่าเก็บยากอีหลีบักเขือ เพราะว่าปกตินี่แบบหักนิดเดียวมันก็ออกแล้ว ต้องส่องเบิ่งหาเบิ่งบักคักเลย สั่วสิได้แต่ละหน่วย บางอันมันแบบเราบ่เห็นมัน มันลอดสายตาเนาะ มันก็สิหน่วยบักใหญ่เลยเดะบัดนี้ สั่วสิมาเก็บ ช่วงปีใหม่ว่างหั้น ขายดีดี ฮะ อิหยังเกาะแม่ เป็นหยัง เอ้าแม่เข่งเราอยู่ไสเข่งดำ เอาเหรอ เออ เดี๋ยวหนูถามให้ ก็ว่าอยู่บ่ปรากฏเห็นเข่งดำเลย เออ นี่ มันสิเป็นประมาณนี้ คันหน่วยแบบนี้ก็สิคัดออกเด้อจ้ะ ก็สิบ่เอาไปนำ เอ้อ อุ๊ย ก็สิบ่เอาไปนำหมู่ นี่ บักเขือหวานหวานเด้อ มื้อนั้นเอาไปซุป หวานจนเลี่ยนนะ เออ คันแบบเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิบ่แล้วง่ายเดะเนาะ ต้องรีบทำจ้ะ เพราะว่าสิได้เอาไปส่งมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ม่อนแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย นี่บักเขือเบิ่งจ้า เบิ่งที่เก็บได้เท่านี้ บ๊ายบายจ้า